ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คราวที่แล้วได้กล่าวถึงคำว่าพระปิดทวาร และก็มาลงที่ปริศนาธรรม เป็นรูปเขาพุทธทาสท่านเอามะพร้าวมาแกะ เป็นรูปลิง แล้วก็ลิงปิดหูอย่างนี้ แล้วก็ลิงปิดตา แล้วก็ลิงปิดปาก แล้วมาเรียงกัน และอีกตัวหนึ่งก็นั่งสบาย ก็เลยอยากจะถอดเอาลิงเนี่ย มากล่าวต่อท่านทั้งหลายว่า อันจิตตนสนจริงเหมือนลิงข้าง คิดต่างๆนานาสารพัด เสียงเข้าหูเป่าระดมดุจลมพัด จิตประวัติวู่ไหว ไฟชั่วดี ในหูละ หูของเราเนี่ย เสียงที่พร่างผมมาดุจลมพัด จิตประวัติ วู่ไหวไฟชั่วดี จิตมันก็ประวัติไป ท่านจึงสอน ลิงคือจิตปิดหูไว้ ฟังอะไรใคร่ครวญให้ถ้วนที สารธรรมจำมาปัญญาดี พูดอย่างนี้อย่าสุงสิง อย่านิ่งฟัง ถ้าเขาพูดอย่างนี้อย่าไปสุงสิง อย่าไปนิ่งฟัง ถ้าสารธรรม จำมาในปัญญาดี แต่พูดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยอย่าสุงสิง อย่านิ่งฟัง บางคนไม่ฝึกจิต พูดผิดหู อารมณ์วูบ พลุ่งพล่าน ปานจะคลั่ง เกิดโมโหโกรธา ด่าเสียงดัง ทำปึงปังบุ่มบ้าถึงฆ่ากัน เมื่อมีหูไม่ระวัง พังเพราะหู โปรดจงรู้หักอารมณ์ข่มให้มั่น ใช้ปัญญากำจัดปัดเป่าพัน ปิดหูกั้นเสียงร้ายๆสบายแหล่ ก็ปิดหูกั้นซะหูมันไม่มีที่ปิด มันเป็นรูอยู่อย่างเงี้ยท่าน จมูกก็ไม่มีที่ปิด มันก็เป็นรูอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นถ้าใช้จิตมาปิดมัน ถ้าหูมีที่ปิดคงประหลาดนะท่านนะ คงประหลาด ถ้าจมูกมีที่ปิดก็คงประหลาด แต่ถ้าใช้จิตมากำกับ แม้แต่อานาปานสติที่จะหายใจเข้าไปหายใจเอาอะไรเข้าไปแล้ว หายใจเอาอารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายเข้าไปถ้าหายใจพุทโธสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอกรรมฐานอย่างนั้นแสดงว่าปิดเป็น หรือหายใจเอาสิ่งที่ไม่ดีออกมา ลมไม่ดีออกมาหมายความว่าอารมณ์ที่ไม่ดีออกมา ดังนั้นนะฮะ ปิดหูกั้นเสียงร้ายๆสบายแล ตามีเปลือกปิดฉับ หลับตาได้ ปากเม้มไว้ไม่พูดพร่ำตามกระแส หูสองข้างนี่หนาสารแหน่ มันเปิดแช่ไรที่ปิดจงคิดตรอง ปากก็ปิดสมัยอย่าพูด ตาก็ปิดซะไปมอง แต่หูต้องระวัง อันว่าเสียงเข้าหูจงรู้ไว้ บางเรื่องทำใจ บางเรื่องทำจิตใจให้เศร้าหมอง บางเรื่องปรุงจิตใจให้ขนอง ถ้าปิดป้องหูสองข้างนั่งนอนสบาย บางเรื่องทำให้ใจเราขนองก็ปิดซะบ้าง บางเรื่องเศร้าหมองก็ปิดซะบ้างปิดแล้วขับออก เท่านี้มันก็จะทำให้นั่งนอนสบายแบบลิงตัวสุดท้ายปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากซะบ้างนั่งนอนสบาย